สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะครับ เจอกับครูริวในวิชาคณิต นะครับ ซึ่งเป็น บทที่1นะครับ เป็นเรื่องสถิตินะครับของภาคเรียนที่2นะครับ เป็นเรื่องแรกของภาคเรียนนี้เลยนะครับ คือเรื่องสถิติเป็นเรื่องที่เบาๆนะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ มาดูกันครับว่าสถิติเขาจะพูดถึงอะไรกันบ้าง สถิตินะครับ อันนี้คืออธิบายเนื้อหาก่อนเนาะว่า สถิตินะครับประกอบไปด้วยการกระบวนการที่สำคัญได้แก่ 5 ขั้นตอนก็คือ เก็บรวบรวมข้อมูล นะครับขั้นที่ 1 พอเราได้รวบรวมได้ข้อมูลมาแล้วจากการรวบรวม เราได้ข้อมูลมาเราก็ไปจัดการกับข้อมูล นะครับ ไปจัดการกับข้อมูล พอจัดการเสร็จก็วิเคราะห์ข้อมูลออกมา แปลความหมายของมันออกมา แล้วก็ไปสู่การนำเสนอ นี่คือความหมายของกระบวนการของสถิติ มีอยู่ 5 ขั้นตอน รวบรวมจัดการวิเคราะห์แปลความหมายแล้วก็นำเสนอนะแต่ เนื้อหาของเราหลักๆจะอยู่ที่การนำเสนอครับ นะเป็นการนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะ มาดูกันครับ การนำเสนอข้อมูลหมายถึงการนำเสนอข้อมูลสถิติที่ได้รวบรวมมา ไว้เผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจเห็นไหมเป็นการนำข้อมูลไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจ โดยมีโอกาสศึกษาผลงานของตัวเองที่ได้รวบรวมไว้ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยจัดให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย เน้นที่รูปแบบที่เข้าใจง่าย พอเราได้ข้อมูลออกมาแล้วนะครับ เราจะต้องมานำเสนอในรูปแบบที่เข้าใจง่ายที่สุด มองข้อมูลปุ๊บ รู้เลยว่าข้อมูลเป็นแบบไหน ทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงนะครับ นี่คือการนำเสนอข้อมูล มาดูกันครับ ในบทนี้จะเน้นเกี่ยวกับการนำเสนออยู่ 4 เรื่องใหญ่ๆ ก็คือการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพจุด แผนภาพต้นใบ ฮิสโตแกรม แล้วค่ากลางของข้อมูล มีอยู่ 4 หัวข้อใหญ่ๆ นะครับ ส่วนภาษาอังกฤษก็ไปอ่านเองนะ ครูไม่ค่อยคล่องนะครับ ไปต่อครับ แผนภาพจุดในเรื่องแรกที่เขาพูดถึงคือ dot plot plot dot plot นะน่าจะพูดถูกนะครับ แผนภาพจุดนะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอข้อมูล เชิงปริมาณที่ทำได้ไม่ยาก โดยเขียนจุดแทนข้อมูลนะเอาจุดมาแทนข้อมูลแต่ละตัว นะครับ เหนือไว้เส้นแนวนอน เอาจุดแทนข้อมูลแต่ละตัวเหนือเส้นแนวนอน นะครับ ให้ตรงกับตำแหน่งแสดงค่าต่างๆ อันนี้คือความหมายของมัน แล้วมาดู นะครับมาดูตัวอย่างนะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นว่าแผนภาพจุดเป็นยังไงนะครับจงเขียนแผนภาพจุดแทนวันเกิดของทุกๆคนในห้อง นะ โดยใช้เส้นจำนวนแทนวันเกิด นะครับคือเส้นนี้ และใช้จุดแทนนักเรียนที่เกิดในแต่ละวัน ครูก็ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนเนาะครูก็ จินตนาการเอาเองนะครับมโนเอาเองนะครับว่านักเรียนห้องม.2 ของเรามีแค่5คนพอละ ไม่เอาเอา10คนเอาเยอะๆหน่อยนะครับ คนที่1เกิดวันจันทร์ครับ ก็ จุดไว้1จุด คนที่2เกิดพฤหัส คนที่3เกิดวันพุธวันเดียวกับครู นะคนที่4วันศุกร์ คนที่5ก็วันพฤหัสเห็นไหม2คนก็2จุดนะครับวันพุธ อีกสัก2คนสิเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืมนับครับ1 2 3 4 5 6 7ละ8นะครับ9แล้วก็ อังคารก็ได้10วันเสาร์ก็ไม่มีเลยสมมตินะครับ อันนี้แหละครับคือแผนภาพจุดจบแล้ว มันบ่งบอกอะไรบ้าง 1. บ่งบอกว่า ห้องนี้มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด10คนดูจากอะไรก็ดูจากจุดไงครับมีทั้งหมด10จุดก็10คนเห็นไหม มองภาพออกเลยนี่ครับนี่คือการนำเสนอแบบแผนภาพจุด แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะรู้ทันทีว่าคนที่เกิดวันพุธ นะครับมี3คนซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดของห้องนี้ เห็นไหม แล้วก็จะมองเห็นอีกว่ามีอยู่1วันคือวันเสาร์ที่ไม่มีคนเกิดเลยของนักเรียนชั้นม.2 ของเรา แค่นี้ครับจบแล้วแผนภาพจุด ง่ายไหมครับ ง่าย easy easy นะครับนี่แหละง่ายๆมาดูครับข้อที่3ข้อที่2เขาไปเที่ยวนะปล่อยมันไปครับข้อที่1และข้อที่3เลย จำนวนเงินที่นักเรียนแต่ละคนได้รับมาโรงเรียนตอน1วันเป็นดังนี้จนไปถึง100จงเขียนแผนภาพจุดแทนจำนวนนักเรียนที่ได้เงินมาโรงเรียน เราก็เริ่มเลยครับ มาเริ่มเลยครับ5ก็อยู่ตรงนี้ครับ5เห็นไหม5 1คน10 10 10มี3คน1 2อ้าวจุดก็ กลมๆนะครับนักเรียนก็คิดว่าให้มันกลมๆนะ15 15 16 15 16 17ต่อกันนี่นิดนึง20 20 20 20 มี4คน1 2ครูก็พยายามจะทำให้มันกลมที่สุดแล้วนะ4นะครับ แต่อันนี้คือครูใช้เมาส์ในการวาดเนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละนะครับแต่ถ้านักเรียนทำนะครับแบบฝึกนะ นักเรียนก็ แต่ละจุดก็วางให้ตรงกันนะครับจุดที่2ก็วางให้ตรงกันจุดที่3ก็วางให้ตรงกันนะให้มันสวยๆงามๆหน่อย นะครับ ก็ทำไปครับทำไปจนถึง100สมมติครูทำถึง100แล้วนะครับ นักเรียนก็ไปทำมา ไม่ต้องทำนะครับข้อนี้ไม่ต้องทำนะครูพูดเล่น นะครับก็ ครูขอทำให้จบเลยดีกว่าเนาะ22ต่อครับ22ประมาณนี้25มี1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ต่อไป30มี3ก็1 2 3 40มี2 3 4 40มี4คน1 2 3 4 50มี1 2 3 4 5 6 7โอ้โห7คน1 2 3 4 5 6 7 80มี2คน แล้วก็90มี1คน ก็ประมาณนี้ครับ นักเรียนก็ เห็นแผนภาพจุดประมาณนี้นะครับมันก็จะบ่งบอกว่าข้อมูลชุดนี้นะครับ สรุปได้เลยว่านักเรียนส่วนใหญ่ได้เงินมาโรงเรียน50 บาทจำนวน7คนคือ จำนวนเยอะที่สุดคือ50 บาท นะครับ นักเรียนได้รับเงินมาโรงเรียนน้อยที่สุดเลยคือ5 บาท5 บาท5 บาทเห็นไหม1คน แล้วได้มาเยอะที่สุด100 บาทก็มี1คนเห็นไหมครับเรานำเสนอข้อมูลแบบนี้มันจะดูง่าย นี่คือแผนภาพจุดนะครับ ไปต่อนะครับแผนภาพจุดจบไปแล้วคือแผนภาพต้นใบต่อ แผนภาพต้นใบเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอเหมือนกัน นะครับที่มีการเรียงข้อมูลนะมีการเรียงลำดับข้อมูลด้วยนะ เราได้ข้อมูลมามันอาจจะสเปะสปะมั่วไปหมดนะครับ ไม่ได้เรียงจากน้อยไปหามาก ซึ่งแผนภาพต้นใบเราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน นะครับเพื่อจะได้มองเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หลักการง่ายๆของการนำเสนอข้อมูลแบบต้นใบคือแบ่งตัวเลขที่ ได้มาเนี่ยเป็น2ส่วน เดี๋ยวจะแบ่งยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับ เราได้ตัวเลขออกมานะครับเราก็ต้องแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนลำต้นและส่วนของใบ เพราะฉะนั้นแผนภาพมันก็เลยชื่อว่าแผนภาพต้นใบ เนาะได้ตัวเลขมาเอาแบ่งเป็นต้นกับแบ่งเป็นใบ แบ่งเป็น2ส่วน แล้วทำยังไงอีก ด้วยแต่ได้ส่วนใบนะส่วนใบจะเป็นตัวเลขที่อยู่ขวาสุด คืออะไรล่ะ เช่น1 2 4ขวาสุดก็คือเลข4ตัวนี้จะเป็นใบ แล้วไอ้1กับ2ตัวนี้ล่ะ อีก2ตัวที่เหลือมันจะเป็นลำต้นทันที พอมองออกไหมครับ ตัวที่อยู่ขวามือสุดจะเป็นส่วนของใบ แล้วไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นลำต้นทั้งหมด ไปต่อครับ ตัวอย่างนะครับซึ่ง เป็นข้อมูลคะแนนการสอบวิชาคณิต คะแนนเต็ม100นะครับของนักเรียน30คนเป็นดังนี้นักเรียนสังเกตข้อมูลครับข้อมูลไม่ได้เรียงข้อมูลเลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น เรามาดูก่อนครับคะแนนต่ำสุดของข้อมูลชุดนี้คือเราก็มาไล่ดูครับ ข้อมูลชุดนี้คะแนนต่ำที่สุดคือ32คือตรงนี้ แล้วมากที่สุดคือ92 92อยู่ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าต่ำมันอยู่แค่ประมาณ30นะและสูงคือประมาณ90เราก็มาแยกเป็นสเกลแบบนี้ครับ30ถึง39 40ถึง49 50ถึง59จนไปถึง90ถึง99เพื่ออะไรเพื่อให้เรานำตัวเลขด้านบนมาใส่ครับ ไล่เลยครับตัวแรกคือ65นะเห็นไหมมันอยู่ช่วงระหว่าง60ถึง69 32 70 92 81 52 65 83 74 35 80ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับ64เห็นไหม55 60 37 74 53 90 85 68 45 47 50 71 86 42 66 57 76แล้วก็39เห็นไหม ตัวเลขของเรานะครับ ทำการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากแล้วแบ่งตามช่วงเรียบร้อยแล้ว เราจะเอา ตัวเลขพวกนี้ไปทำอะไรไปดูกันต่อครับเห็นไหมอันนี้คือตัวเลขที่เรา เรียงจากน้อยไปหามากเมื่อกี้แล้วนะครับ เราก็มาทำเป็นแผนภาพต้นใบครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหม ตัวเลขของเรามีแค่หลัก10เห็นไหมครับถึงแค่หลัก10มีหลักหน่วยกับหลัก10มี2ตัวสมมุตินะครับครูให้เป็น59เห็นไหมเมื่อกี้เราดูความหมายของต้นใบแล้วใช่ไหมตัวที่อยู่ขวามือสุดจะเป็นใบ แล้วตัวที่เหลือฝั่งซ้ายเขาจะเรียกว่าต้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ด้านหน้าสุดนักเรียนสังเกตเห็นไหมแถวแรก มันจะขึ้นต้นด้วย3แถวที่2มันจะขึ้นเลข4เลข5เลข6ไปจนถึงเลข9อันนี้คือต้นแน่นอนต่อไปเราก็มาเรียงใบครับ มาดูกันนะครับ 32 เลข3เอาไปแล้วมันเหลือ2ก็ใส่2ครับ35เอา3ไปแล้วเหลือ5ใส่เลข5 37เอา3ไปไว้ต้นแล้วใบก็เหลือ7 39เอา3ไปไว้ด้านหน้าแล้ว9ก็อยู่ที่ส่วนใบทำแบบนี้ครับ42ก็เหลือแค่2นะครับ45ก็เหลือแค่5 47ก็เหลือแค่7ก็พูดง่ายๆก็คือส่วนใบเอาเลขที่อยู่ด้านหลังของจำนวนแต่ละจำนวนมาใส่ครับมันก็จะได้แบบนี้นะครับ ไหม ขออนุญาตไปไวๆเลยนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะเบื่อเอา ไป เห็นไหมครับเอาตัวเลขที่อยู่ด้านหลังสุดมาใส่ครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราได้แผนภาพต้นใบที่สมบูรณ์แบบแล้วจบแค่นี้ จบแล้วนะครับจบแล้ว แล้วเราลองมาตรวจสอบสิถ้าครูจิ้มไปที่เลข8ตัวนี้ มันบ่งบอกถึงจำนวนอะไรครับ68ถูกต้องไหมครับเห็นไหม68ต้องเอาต้นมาดูนะต้นคือ6ใช่ไหมแล้วเอามารวมกับ8เป็น68ต่อไปครูจิ้มไปที่เลข3ตัวนี้คือจำนวนเท่าไหร่ครับ มันคือ53เห็นไหม ง่ายเลยเห็นไหมครับ ต่อไปถ้าครูจิ้มไปที่เลข5ตัวนี้มันคือ85เห็นไหมง่ายๆครับ เราทำอย่างนี้เพื่ออะไร เรามาดูกันสิครับ เราตอนนี้เราแบ่ง ช่วงแล้วเห็นไหมเราจะรู้เลยว่าการสอบครั้งนี้นักเรียน50คนนะครับส่วนใหญ่จะสอบได้คะแนนอยู่ระหว่าง60ถึง69ส่วนใหญ่เห็นไหม ส่วนใหญ่ จะมีคะแนนอยู่ระหว่าง60ถึง69และส่วนที่น้อยที่สุดเลยที่สอบได้คือช่วง90ถึง99มีแค่2คน มันก็จะทำให้การนำเสนอข้อมูลของเราเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือแผนภาพต้นใบ เนาะให้นักเรียนเรียงข้อมูลก่อนนะครับจากน้อยไปหามากแล้วมาทำเป็นสเกล คือช่วงนะครับแล้วก็เอาตัวเลขมาใส่แล้วก็แบ่งเป็นต้นกับใบแบบนี้ นะครับ แบบฝึกท้ายคลิปครับ EP ที่ 1 จงสร้างแผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบจากข้อมูลชุดนี้ครับ ครูให้ข้อมูลมา 1 ชุด ให้นักเรียนทำ2แผนภาพนะครับ คือแผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบเนาะแผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบ ไม่เอาดีกว่า ให้นักเรียนทำแค่แผนภาพต้นใบพอแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินนักเรียนจะเบื่อเอานะครับทำแค่แผนภาพต้นใบจากข้อมูลชุดนี้ก็พอครับทำลงในแบบฝึกหัดออนไลน์ที่ครูแจกไปเลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ใน EP ที่ 2 ครับ สวัสดีครับ